ณ หมู่บ้านริมคลองอันเงียบสงบ ท่ามกลางเรือนไม้ที่ปลูกเรียงราย มีเด็กหญิงกำพร้าคนหนึ่งชื่อพลอยอาศัยอยู่กับป้าสร้อยผู้มีจิตใจกระด้าง ป้าสร้อยใช้งานพลอยเยี่ยงทาสแต่เช้าจรดค่ำ ไม่เคยมีรอยยิ้มหรือคำพูดอ่อนโยนหลุดออกมาจากปากป้าเลยแม้สักครั้ง ทุกวันพลอยต้องหาบน้ำจากคลองขึ้นมาใส่โอ่งจนเต็ม มือเล็กๆของพลอยบอบช้ำจากหูหา แต่ก็ไม่มีใครเหลียวแล ยามว่างจากงานบ้านพลอยมักจะมานั่งริมท่าน้ำ เมื่อมองผืนน้ำนิ่งสงบ พลางคิดถึงพ่อแม่ที่จากไปอย่างไม่หวนคืน เมื่อไหร่กันนะชีวิตของข้าจะดีขึ้นบ้าง พลอยรำพึงกับตัวเองเบาๆ ดวงตาเศร้าหมองทอดมองสายน้ำที่ไหลเอื่อย ราวกับจะพัดพาความทุกข์ระทมของพลอยให้จางหายไปกับสายธาร เช้าวันหนึ่ง แสงแดดยามเช้าสาดส่องลงมาต้องผืนน้ำเป็นประกายระยิบระยับ พลอยกำลังเดินไปตักน้ำที่ท่าน้ำตามปกติ ทันใดนั้น พลอยก็ได้ยินเสียงร้องแผ่วๆ ดังมาจากพงหญ้าริมตลิ่ง จิบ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  เสียงนั้นฟังดูอ่อนแรงเหลือเกิน ด้วยความสงสัยและจิตใจที่เปี่ยมด้วยเมตตา พลอยจึงค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ พลอยแหวกพงหญ้าออกดู ก็พบกับรังนกกระจาบเล็กๆรังหนึ่ง ลูกนกน้อยสามตัวนอนเบียดกันอยู่ ขนยังไม่ขึ้นเต็มตัว ดวงตากลมโตของพวกมันจ้องมองพลอยอย่างหวาดระแวง โอ้โอไม่ต้องกลัวนะเจ้าตัวน้อย พลอยพูดปลอบโยนด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ทันใดนั้น พลอยก็เห็นเงาดำทะมึนเลื้อยผ่านไปอย่างรวดเร็ว มันคืองูเหลือมตัวใหญ่กำลังเลื้อยขึ้นต้นไม้ที่อยู่เหนือรังนกพอดี แย่แล้ว เจ้าตัวร้ายจะกินลูกนก พลอยอุทานด้วยความตกใจสุดขีด พลอยไม่รีรอ หัวใจดวงน้อยเต้นระรัวด้วยความกังวล ข้าต้องช่วยพวกมันให้ได้ พลอยคิดในใจ เธอรีบวิ่งไปคว้าไม้เรียวที่วางอยู่ใกล้ๆ แล้วเงยหน้ามองงูเหลือมที่กำลังเลื้อยขึ้นไปถึงรังลูกนก งูเหลือมชะโงกหัวอันใหญ่โตเข้าไปในรัง เตรียมจะขมวบลูกนกที่กำลังร้องจี๊ดจี๊ดด้วยความกลัวสุดขีด พลอยกำไม้แน่น รวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มี แล้ววิ่งเข้าไปใกล้โคนต้นไม้ ไปให้พ้นนะเจ้าตัวร้าย พลอยตะโกนสุดเสียง พร้อมกับใช้ไม้เรียวฟาดลงไปที่ลำตัวของงูเหลือมอย่างแรง งูเหลือมสะดุ้งเฮือก ชะงักการเคลื่อนไหว มันหันหัวกลับมามองพลอยด้วยดวงตาที่แข็งกร้าว พลอยไม่ยอมแพ้ เธอยังคงฟาดไม้ซ้ำๆลงไปที่งู แม้รู้ว่างูตัวใหญ่และอันตรายแค่ไหน แต่ภาพลูกนกตัวน้อยๆที่กำลังหวาดกลัวอยู่ในรัง ทำให้พลอยมีพละกำลังและความกล้าหาญอย่างน่าอัศจรรย์ งูเหลือมเห็นว่าไม่สามารถกินลูกนกได้ง่ายๆจึงเลื้อยหนีลงจากต้นไม้ไปอย่างรวดเร็ว พลอยถอนหายใจเฮือกใหญ่ด้วยความโล่งอกเธอรีบปีนขึ้นไปดูรังลูกนก ปลอดภัยแล้วนะเจ้าตัวเล็กพลอยพูดด้วยรอยยิ้ม หลังจากที่งูเหลือมจากไป พลอยยังคงเฝ้ารังลูกนกอยู่พักหนึ่ง เพื่อให้แน่ใจว่าพวกมันปลอดภัยจริงๆ ทันใดนั้นผืนน้ำเบื้องหน้าพลอยก็เกิดระลอกคลื่นเล็กๆและมีแสงเรืองรองส่องประกายขึ้นมาพลอยมองด้วยความประหลาดใจ เมื่อแสงนั้นสว่างขึ้นเธอก็เห็นร่างหนึ่งค่อยๆลอยขึ้นมาจากผิวน้ำเป็นสตรีงดงามราวเทพธิดาผิวพรรณผุดผ่องราวกลีบบัวในตาสีน้ำเงินเข้มลึกซึ้ง สวมอาภรณ์สีเขียวอ่อนที่ทำจากพืชใต้น้ำเส้นผมยาวสลวยสีดำขลับประดับด้วยดอกบัวตูม สตรีผู้นั้นมีรัศมีแห่งความเมตตาแผ่ออกมาเจ้าช่างเป็นเด็กที่มีจิตใจงดงามยิ่งนัก พลอยเอ๋ยเสียงหวานใสราวระฆังแก้วเอ่ยขึ้นพลอยตกตะลึงจนพูดไม่ออก ข้าคือพรายบัวงามผู้ดูแลสายน้ำแห่งนี้ ข้าเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่เจ้าได้กระทำความกล้าหาญและความเมตตาของเจ้าทำให้ข้าประทับใจยิ่งนัก พรายบัวงามกล่าวพร้อมรอยยิ้มอ่อนโยนสิ่งใดที่ท่านต้องการจากข้าหรือเจ้าคะ พลอยรวบรวมสติถามออกไป หัวใจยังคงเต้นระรัวด้วยความตื่นเต้นและเกรงขาม พรายบัวงามยิ้มอย่างอ่อนโยนข้ามิได้ต้องการสิ่งใดจากเจ้าหรอกพลอย แต่ข้าอยากตอบแทนความดีของเจ้าพรายบัวงามยื่นมืออันเรียวงามออกไป เหนือฝ่ามือของนางมีลูกแก้วสีครามเป็นประกายเรืองรองนี่คือลูกแก้วแห่งสายธาร มันจะนำทางเจ้าให้พ้นจากพยันตรายทั้งปวงและจะปรากฏสิ่งที่เจ้าต้องการยามจำเป็น พรายบัวงามกล่าวจงเก็บรักษามันไว้ให้ดีและใช้มันในทางที่ถูกที่ควร พลอยรับลูกแก้วมาไว้ในมือด้วยความประหลาดใจและตื่นเต้น ลูกแก้วนั้นเย็นเฉียบแต่ก็ให้ความรู้สึกอบอุ่นแปลกๆขอบพระคุณท่านพรายบัวงามเจ้าข้าพลอยกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือด้วยความซาบซึ้งใจ พรายบัวงามพยักหน้าเล็กน้อยก่อนจะค่อยๆจมหายลงไปในผืนน้ำอย่างช้าๆทิ้งไว้เพียงระลอกคลื่นอ่อนๆและกลิ่นหอมของดอกบัวที่โชยมาตามลม พลอยกำลูกแก้วไว้ในมือแน่นหัวใจของพลอยรู้สึกเบิกบานอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ราวกับว่าความหวังได้ก่อตัวขึ้นในใจของเธอแล้ว พลอยกลับถึงบ้านด้วยรอยยิ้มที่สดใสผิดปกติ ป้าสร้อยเห็นดังนั้นก็รู้สึกหงุดหงิด ไปไหนมาอีพลอย ทำไมกลับมาเสียมืดค่ำ ป้าสร้อยตวาดเสียงแหลม ข้าไปดูรังนกมาเจ้าค่ะป้า พลอยตอบตะกุกตะกัก พลอยรีบซ่อนลูกแก้วไว้ในสาบเสื้อ แต่ป้าสร้อยก็ยังคงจ้องมองพลอยด้วยความสงสัย มีอะไรแปลกๆในตัวเองหรือเปล่า ป้าสร้อยถามเสียงเข้ม พลอยพยายามทำตัวให้เป็นปกติที่สุด แต่ดวงตาของป้าสร้อยก็ยังคงจับจ้องไปที่หน้าอกของพลอย ป้าสร้อยสังเกตเห็นรอยนูนเล็กๆใต้สาบเสื้อของพลอย เอาออกมาดูสิ ซ่อนอะไรไว้ ป้าสร้อยสั่ง พลอยจำต้องยอมดึงลูกแก้วออกมาให้ป้าสร้อยดู ทันทีที่ป้าสร้อยเห็นลูกแก้วสีครามเปล่งประกาย ดวงตาของนางก็ลุกวาวด้วยความโลภ นี่มันอะไรกัน ไปขโมยของวิเศษมาจากไหน ป้าสร้อยตะโกนเสียงดังลั่น พลอยพยายามอธิบายว่าพลายบัวงามมอบให้ แต่ป้าสร้อยไม่เชื่อ โกหก แกต้องขโมยมาแน่ๆ ป้าสร้อยแย่งลูกแก้วไปจากมือของพลอยทันที และหัวเราะเสียงดังด้วยความดีใจที่ได้ของล้ำค่ามาครอบครอง กลางดึกคืนนั้น ขณะที่ป้าสร้อยกำลังนอนหลับอุตุ มือยังคงกำลูกแก้วแห่งสายธารไว้แน่น พลอยนอนอยู่อีกมุมหนึ่งของบ้าน ด้วยใจที่เต็มไปด้วยความเศร้า เธอคิดถึงลูกแก้วที่ถูกป้าแย่งไป ทันใดนั้น ก็มีเสียงขูดครูดดังมาจากใต้ถุนบ้าน ซ่าซ่า เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ จนป้าสร้อยสะดุ้งตื่นด้วยความตกใจ เสียงอะไรน่าป้าสร้อยลุกพรวดขึ้นมานั่ง พลอยเองก็ตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกหวาดหวั่น เสียงขูดครูดยังคงดังต่อเนื่อง และเริ่มใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนกระทั่งเสียงนั้นหยุดลงที่หน้าต่างห้อง แฮ่ เสียงขู่คำรามต่ำๆดังเล็ดลอดเข้ามา ป้าสร้อยเบิกตากว้างเมื่อเห็นเงาดำทะมึนของงูเหลือม ตัวมหึมากำลังเลื้อยขึ้นมาถึงหน้าต่าง ดวงตาของงูเหลือมเรืองแสงในความมืด จ้องมองเข้ามาในห้องราวกับจะกินคน ครีดดดดป้าสร้อยร้องลั่นด้วยความหวาดกลัวสุดขีด งูเหลือมพยายามจะเลื้อยเข้ามาในห้อง แต่ติดขัดที่หน้าต่างบานเล็ก มันจึงพยายามดันหน้าต่างให้เปิดออก พลอยตัวสั่นเทาด้วยความกลัว แต่ในใจก็แอบคิดว่านี่อาจเป็นเพราะกรรมที่ป้าสร้อยได้ทำไว้ ป้าสร้อยกรีดร้องไม่หยุด และด้วยความตกใจ ลูกแก้วในมือของนางก็หลุดร่วงลงพื้น กลิ้งไปหยุดอยู่ใกล้กับพลอย เมื่อลูกแก้วแห่งสายธารกลิ้งมาอยู่ใกล้ พลอยรีบเอื้อมมือไปหยิบมันขึ้นมา ทันทีที่พลอยจับลูกแก้ว ลูกแก้วก็เปล่งแสงสีครามสว่างจ้า และแสงนั้นก็พุ่งตรงไปยังงูเหลือมที่กำลังพยายามเลื้อยเข้ามาในห้อง งูเหลือมสะดุ้งเฮือก แสงนั้นดูเหมือนจะทำให้มันเจ็บปวด มันร้องคำรามด้วยความหงุดหงิด และพยายามหดตัวหนี ในขณะนั้นเอง เสียงหวานใสคุ้นเคยก็ดังขึ้นในหูของพลอย จงใช้ลูกแก้วแห่งสายธาร พลอยเอ๋ย พลังแห่งมันจะช่วยเจ้าได้ เสียงของพรายบัวงามกังวานอยู่ในความคิดของพลอย พลอยหลับตาลง และเมื่อลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง เธอก็เห็นภาพบางอย่างในลูกแก้ว เป็นภาพของพริกขี้หนูเม็ดเล็กๆ พริกขี้หนู พลอยอุทานเบาๆ เธอเข้าใจแล้วว่าพรายบัวงามกำลังแนะนำอะไร เธอรีบวิ่งไปที่ครัวอย่างรวดเร็ว งูเหลือมยังคงพยายามเข้ามาในห้อง ป้าสร้อยยังคงกรีดร้องไม่หยุด พลอยหยิบพริกขี้หนูมาเต็มกำมือ แล้วรีบวิ่งกลับมาที่หน้าต่าง ไปให้พ้นซัก พลอยตะโกน พร้อมกับโยนพริกขี้หนูใส่ดวงตาของงูเหลือมทั้งหมด งูเหลือมร้องเสียงหลงด้วยความเจ็บปวดแสบร้อน มันสะบัดหัวไปมาอย่างรุนแรง แล้วก็รีบเลื้อยหนีลงจากบ้านไปอย่างรวดเร็ว หายลับไปในความมืด ป้าสร้อยทรุดตัวลงกับพื้นด้วยความโล่งอก ส่วนพลอยก็ยืนหอบหายใจ หลังจากเหตุการณ์ในใจกลับเต็มไปด้วยความรู้สึกโล่งใจและขอบคุณพรายบัวงาม
แต่งูเหลือม ป้าสร้อยก็เปลี่ยนไปราวกับคนละคน
ความหวาดกลัวทำให้ป้าสร้อยสำนึกผิดในสิ่งที่เคยทำกับพลอย ป้าสร้อยขอโทษพลอยจากใจจริง และเริ่มปฏิบัติต่อพลอยอย่างอ่อนโยนมากขึ้น ไม่ใช้งานหนักเหมือนเมื่อก่อน แถมยังแบ่งปันอาหารให้พลอยได้กินอิ่มหนำทุกมื้อ พลอยเองก็รู้สึกดีใจที่ป้าสร้อยเปลี่ยนไป แต่ก็ยังคงเก็บลูกแก้วแห่งสายธารไว้กับตัวเสมอ เพื่อระลึกถึงความเมตตาของพรายบัวงาม และเป็นเครื่องเตือนใจ วันหนึ่ง พลอยตัดสินใจใช้ลูกแก้วเพื่อขอความช่วยเหลือ ท่านพรายบัวงาม ข้าอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น และอยากช่วยเหลือคนอื่นๆที่ลำบากเหมือนข้า พลอยอธิษฐานเบาๆ ลูกแก้วเปล่งแสงสีครามอีกครั้ง แล้วก็มีแสงสว่างวาบนำทางพลอยไปยังที่แห่งหนึ่ง พลอยเดินตามแสงนั้นไปจนกระทั่งถึงหมู่บ้านอีกแห่งหนึ่ง ที่นั่น พลอยได้พบกับครอบครัวใจดีที่ไม่มีลูก พวกเขาเอ็นดูพลอยมาก และขอให้พลอยมาอยู่ด้วย พลอยจึงได้เริ่มต้นชีวิตใหม่กับครอบครัวที่อบอุ่น ได้เรียนรู้การทอผ้า การทำขนม และการใช้ชีวิตร่วมกับผู้คนในหมู่บ้านอย่างมีความสุข พลอยใช้ชีวิตอยู่ในหมู่บ้านแห่งใหม่ ด้วยความสุข เธอเติบโตเป็นหญิงสาวที่งดงามทั้งกายและใจ พลอยมักจะนำความรู้และทักษะที่ได้เรียนรู้ไปช่วยเหลือผู้คนในหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งปันอาหาร การสอนเด็กๆอ่านเขียน หรือการเย็บปักถักร้อย ลูกแก้วแห่งสายธารยังคงอยู่กับพลอย แต่พลอยไม่เคยใช้มันเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวเลย เธอมักจะใช้มันเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นในยามจำเป็น เช่นเมื่อมีภัยพิบัติ หรือเมื่อมีคนเจ็บป่วย พรายบัวงามยังคงปรากฏกายให้พลอยเห็นเป็นครั้งคราว เพื่อให้กำลังใจและชื่นชมในความดีของพลอย พลอยเรียนรู้ว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากทรัพย์สมบัติหรือของวิเศษ แต่มาจากจิตใจที่เปี่ยมด้วยความเมตตา ความซื่อสัตย์ และการช่วยเหลือผู้อื่น นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า แม้ชีวิตจะเริ่มต้นด้วยความยากลำบาก แต่หากเรามีความดีอยู่ในใจ และพร้อมที่จะแบ่งปันความสุขให้กับผู้อื่น ชีวิตก็จะเต็มไปด้วยความสุขที่ยั่งยืน และความดีงามนั้นจะนำพาแต่สิ่งดีๆมาสู่เราเสมอ